สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการต่อสู้ของมนุษย์กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าช่องเราเนี่ยก็มีทั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็เหตุการณ์ที่ใหม่ๆหน่อยเนาะแต่ในวันนี้เองเนี่ยเราอยากจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ปัจจุบันกันบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้ เราได้วิเคราะห์ถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียไปนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึงอเมริกากับยูเครนแล้วก็รัสเซียดีกว่านะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสงครามนี้เนี่ยมันคือสงครามรัสเซียยูเครนนะครับแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันคือสงครามระหว่างอเมริกากับรัสเซียต่างหากทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับผมหลายๆคนอาจจะบอกว่ายูเครนเองมันไม่ได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาอย่างเดียวซะหน่อย ยังมีชาติพันธมิตรอื่นๆเนี่ยทางฝั่งตะวันตกนะ อังกฤษเยอรมันแคนาดาโปแลนด์ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์ญี่ปุ่นอิตาลีสวีเดนเดนมาร์ก blah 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 list ก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับหลากหลายประเทศมากมายเลยเนี่ยนะครับผมได้ร่วมเข้ามาสนับสนุนยูเครนกันครับแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าความจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมการสนับสนุนตรงนี้เองเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่อเมริกาหมดเลยนะครับยิ่งถ้านับการสนับสนุนด้านการทหารนะครับผมรู้ว่า military aid เนี่ยเอาทุกประเทศที่สนับสนุนมารวมกันอะยังไม่ได้ครึ่งของอเมริกาเลย ยังไม่ได้ครึ่งจริงๆนะคือเรียกได้ว่าแบบมันน้อยมากๆอะถ้าเทียบกับอเมริกานะครับผมตอนนี้เองเนี่ยข้อมูลถึงแค่ช่วงเดือนมกราปี 2023 ที่ผ่านมา แค่การทหารอย่างเดียวนะครับผมอเมริกาเนี่ยสนับสนุนไปมากกว่า 46.6 billion ดอลลาร์หรือว่า 46,000 ล้านดอลลาร์นะครับผมส่วนประเทศอื่นๆ อันดับ 2 รองลงมาเนี่ยคืออังกฤษอยู่ที่ 5 billion เท่านั้นเองนะครับแล้วก็อันดับ3เนี่ยไปเยอรมันเลยครับ 2.5 billion อันดับ 4 ก็ 2.5 billion เหมือนกันนะครับผมต่อจากนั้นเนี่ยก็ลดหลั่นกันลงมาเหลือไม่ถึงหลักพันล้านดอลลาร์แล้วนะก็จะลดหลั่นลงไปกันเรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักสิบเลยแต่เอาจริงๆมันก็คือการสนับสนุนหมดนั่นแหละแต่ดูดิความต่างอเมริกาคนเดียวอ่ะ the แบกสุดๆนะครับผมถ้าไม่มีอเมริกาเนี่ยยูเครนก็คงจะร่วงไปนานแล้วแหละครับถูกไหมอันเนี้ยยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาจากอเมริกาแทบจะหมดเลยอะแล้วก็ถ้ามารวมกันจริงๆเนี่ยในทุกการสนับสนุนที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการทหารนะเอาเรื่องมนุษยชนหรือว่าเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆเข้ามารวมด้วยกันเนี่ยนะครับเอาถึงแค่เดือนมกราเองอะอเมริกาสนับสนุนไปมากกว่า 76,000 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับตีเป็นเงินไทยเอาแบบเร็วๆเลยเนี่ยก็ประมาณ 2.6 ล้านล้านนะครับผมก็ประมาณนั้นอะเยอะขนาดไหนลองคิดดูเอาเองละกันนะครับแต่ถ้ามาดูในแค่งบกลาโหมเองนะเอาแบบว่าเรื่อง military อย่างเดียวอะเฮ้ยอเมริกาเข้าตังเยอะแยะแบบนี้มาไหนเนี่ยอเมริกาเป็นประเทศที่มีงบกลาโหมเยอะที่สุดในโลกนะครับเยอะขนาดที่ว่าเอาทุกประเทศมารวมกันเนี่ยยังไม่เท่าของอเมริกาประเทศเดียวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในแง่มุมของการสนับสนุนทางการทหารมาที่ยูเครนน่ะก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่อะไรสำหรับอเมริกาเท่าไหร่นะครับก็ไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำไป งบกลาโหมเนี่ยอยู่ที่ 800 กว่า billion นะครับผมซึ่งแค่งบกลาโหมก็ ใหญ่กว่า GDP ประเทศไทยแล้วนะครับอ่ะตรงนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเลย 5% มาหน่อยๆแล้วกันนะแต่ก็ไม่ถึง 10% นะเป็นงบประมาณที่ฟังดูเยอะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาคุ้มแล้วก็กำไรสุดๆถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้พูดได้เต็มปากว่าชนะถูกไหมเพราะว่าอเมริกาเองยังไม่ได้ทำให้ยูเครนชนะในศึกนี้ได้แต่ในหลายๆแง่มุมเนี่ยอเมริกาก็ชนะศึกนี้ไปเรียบร้อยแล้วหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วอเมริกาทำทำไมวะเนี่ยส่งเงินตั้งมากมายมหาศาลรวมๆกันแล้วทุกอย่าง 2.6 ล้านล้านนี่มันเป็นเงินเยอะมากเลยยิ่งในตอนนี้ประเทศเองเนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ด้วยถูกไหมมีวิกฤตธนาคารอะไรเต็มไปหมดทำไมไม่เอาเงินนั้นเนี่ยมาช่วยประชาชนล่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเงินตรงนี้เองเนี่ยมันก็เหมือนช่วยคานอำนาจแล้วก็รักษาอำนาจของอเมริกาไว้ในทางอ้อมนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเจาะกันดีกว่าว่าไอการที่ช่วยตรงนี้อเมริกามันได้ประโยชน์อะไรบ้างอย่างแรกที่เห็นเลยมันเป็นมากกว่าแค่การที่จะอยากช่วยโลกแล้วล่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยอเมริกาคงไม่ช่วยเยอะขนาดนี้หรอกถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะช่วยกันคนละกระปิกกระปอยนะครับอเมริกาจัดมาเต็มขนาดนี้สาเหตุแรกเลยเนี่ยนะครับก็คืออเมริกาเนี่ยเป็นมหาอำนาจเบอร์1ของโลกจีนเองเป็นเบอร์2นะครับแต่ในแง่มุมของการทหารเองเนี่ยด้วยความที่รัสเซียเคยเป็นสหภาพโซเวียตมาก่อนซึ่งในยุคนั้นสหภาพโซเวียตเองในสงครามเย็นนะเนาะก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญของอเมริกานะครับแล้วก็แข่งกันในหลายแง่มุมมากๆหนึ่งในแง่มุมที่สำคัญที่สุดเลยก็คงจะเป็นเรื่องราวอาวุธนิวเคลียร์นะครับโซเวียตพอกลายเป็นรัสเซียแล้วเนี่ยอาวุธนิวเคลียร์ยังคงอยู่ทำให้รัสเซียเองเนี่ยยังคงมีแสนยานุภาพเยอะมากๆในด้านของการทหารและนอกจากนี้เองรัสเซียเองเนี่ยก็เป็นมหาอำนาจมาตั้งแต่ยุคอดีตถูกไหมจะปล่อยเอาไว้เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้อำนาจเนี่ยมันขยายตัวขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าจริงๆรัสเซียเนี่ยโดนหนักมากๆมาแล้วในตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนะก็เรียกได้ว่าจากแข่งกันได้อยู่บึ้มลงไปเลยทำให้มหาอำนาจเหลือเพียงคนเดียวก็คืออเมริกาครับต่อจากนั้นจีนเนี่ยก็ค่อยเริ่มขึ้นมาแต่จีนก็ยังคงห่างไกลกับอเมริกาอยู่มากรัสเซียเองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มตั้งตัวขึ้นมาถูกไหมหลังจากที่ล่วงลงไปในช่วงสงครามเย็นที่นี้เองเนี่ยพอการบุกยูเครนเกิดขึ้นนะครับมันก็ได้ให้โอกาสอเมริกาเลยนะครับผมในการที่จะตัดกำลังรัสเซียไปได้เยอะแน่นอนรัสเซียมีคลังแสงเยอะมากๆถูกไหมแต่ในคราวนี้อเมริกาบอกว่าหุยเนี่ยโอกาสสำคัญเลยเพราะว่า1เลยนะครับอเมริกาสามารถจัดการรัสเซียได้ด้วยอาวุธสมัยใหม่อเมริกาเนี่ยรวยกว่ารัสเซียมากๆนะครับผม GDP ทั้งประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับก็ประมาณมหานครนิวยอร์กคิดดูดิอเมริกาแม่งยิ่งใหญ่ขนาดไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินคือ combat readiness ครับความพร้อมในการรบนั่นเองเงินเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายคนถือปืนคือคนที่มีอำนาจอย่างแท้จริงคนที่มีอาวุธล้ำสมัยที่สุดคนที่มีกำลังมากที่สุดเนี่ยคือผู้กำหนดอนาคตของโลกถูกไหมและหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยก็คือคนใช้อาวุธเหล่านั้นครับรัสเซียเองเนี่ยมีอาวุธเยอะมีทหารเยอะอ่ะจะเอามาใช้กับยูเครนใช่ไหมงั้นก็ได้โอกาสแล้วดิยูเครนเองเนี่ยก็ต้องการปกป้องประเทศตัวเองนะครับผมแล้วก็เป็นการได้โอกาสในการจัดการรัสเซียด้วยเพราะถ้าหากรัสเซียเนี่ยพ่ายแพ้ในสงครามนี้ขึ้นมาหรือไม่กับต้องถึงขั้นพ่ายแพ้หรอกแต่เรียกได้ว่าสู้จนแบบโอ้โห เสียกำลังพลไปเยอะมากๆเนี่ยรัสเซียจะไม่เป็นภัยอีกต่อไป 1 เลยได้กำจัดความพร้อมของรัสเซียด้านการทหาร 2 ได้กำจัดรัสเซียด้านความพร้อมของเศรษฐกิจ โอ้มันจะคุ้มอะไรไปกว่านี้เลยครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมกำจัดหนึ่งในเสี้ยนหนามที่เรียกได้ว่าพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อเนี่ยจัดไปได้และแน่นอนรัสเซียยังมีอาวุธอยู่ใครจะไปบุกรัสเซียเนี่ยก็คงจะไม่ถูกไหมแต่การที่รัสเซียไม่พร้อมจะไปบุกคนอื่นเลยเนี่ยถือเป็นมูลค่าที่ราคา 2.6 ล้านล้านจ่ายมาในราคาที่ถูกมากเลยนะครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมอเมริกาเองเนี่ยถูกตรีตาไปเลยนะครับว่าเขาคือฮีโร่ของโลกใบนี้ในฝั่งของโลกตะวันตกและเหล่าคนในโลกยุคใหม่ก็จะอเมริกาเนี่ยแหละคือผู้ปกป้องโลกใบนี้จากรัสเซียที่กระหายสงครามมาโจมตียูเครนเห็นไหมอย่างต่อมานอกจากกำจัดรัสเซียแล้วอเมริกาได้หน้าเป็นฮีโร่ด้วยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมอเมริกาเองนะครับจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเงินตัวเองได้นะครับเงินดอลลาร์นั่นเองเพราะว่ารัสเซียกับจีนเนี่ยเขาก็ตกลงกันไม่ใช้เงินดอลลาร์ดีกว่านะครับแล้วก็อีกหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มลดการพึ่งพาดอลลาร์และดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินที่ไม่ได้ back ด้วยทองคำครับดอลลาร์นะครับผมละทิ้ง gold standard ไปแล้วเท่ากับว่าเงินดอลลาร์ตอนนี้เป็นเงินกระดาษที่มีมูลค่าอ้างอิงจากรัฐบาลสหรัฐมีมูลค่าตามความเชื่อมั่นน่ะคนเชื่อมั่นในอเมริกาเท่าไหร่เงินก็ยิ่งมีมูลค่ามากเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยประเทศอื่นบนโลกเขาทำแบบนี้กันไม่ได้หรอกนะครับผมแต่อเมริกาทำได้ครับและยิ่งทำให้อำนาจของตัวเองเนี่ยกระชับขึ้นเท่าไหร่อ่ะเงินดอลลาร์ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมเหมือนกำไรด้วยซ้ำไปราคา 2.6 ล้านล้านเนี่ยจ่ายไปอ่ะแต่โดยรวมภาพรวมของโลกใบนี้ในแบบภาพแบบ macro ภาพแบบ grand scheme of things เนี่ยยังไงก็ช่วยเพิ่มความเข้มแข็งให้กับทั้งดอลลาร์แล้วก็เพิ่มให้กับประเทศตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเงินกระดาษเนี่ยเขาใช้คำว่า fiat currency ครับมันแปลว่าเงินกระดาษที่ไม่มีมูลค่าอะไรไม่ได้มีอะไรอ้างอิงเพราะฉะนั้นเองนี่แหละดอลลาร์เนี่ยแหละคืออาวุธสำคัญที่แท้จริงของอเมริกา การส่งออกดอลลาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจสำคัญที่ทำให้อเมริการ่ำรวยมากๆจนถึงทุกวันนี้ และความร่ำรวยนี้ก็เอากลับมาใช้ในการสร้างกำไร ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมประโยชน์ของอเมริกายังไม่หมดแค่นี้ ฟังมาแค่นี้ก็โอ้เกินคุ้มแล้วถูกไหมโอ้ยได้เป็นฮีโร่ได้กำจัดรัสเซีย ได้ทำให้ระบบของตัวเองเข้มแข็งขึ้นไปอีก แล้วมันมีประโยชน์อะไรที่อเมริกาได้อีกเนี่ยมันจะคุ้มอะไรไปมากกว่านี้ 4 นะครับผมอเมริกาไม่ต้องเสียทหารแม้แต่คนเดียวเลยนะครับไม่มีทหารอเมริกาไปย่ำในดินแดนยูเครนสักนิด ซึ่งไบเดนเองเนี่ยก็ประกาศตั้งแต่ต้นสงครามแล้วนะครับว่าอเมริกาจะไม่ส่งทหารไปยังยูเครนอย่างแน่นอน ตอนนี้พูดกันง่ายๆอ่ะก็เหมือนส่งคนไปรบแทนนะถูกไหม จ่ายแค่ค่าอาวุธอย่างเดียวค่าทหารไม่ต้องจ่ายเพราะอาวุธเองเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมีผู้ใช้ถูกไหมอันเนี้ยมีผู้ใช้พร้อมใช้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งในมุมของยูเครนน่ะยูเครนก็ต้องการสุดๆเลยแต่ถ้ามองในมุมของโลกความจริงเนี่ยอเมริกาก็ได้ประโยชน์สุดๆด้วยนะครับก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผลประโยชน์ที่ win-win แล้วกันยูเครนเนี่ยก็ต้องการอาวุธอเมริกาก็ต้องการคนใช้อาวุธนะครับพูดง่ายๆอเมริกาเหมือนได้ทหารฟรีไปกำจัดศัตรูครับแต่ยูเครนเองเนี่ยก็ได้สิ่งที่ต้องการมาในการปกป้องเอกราชของตัวเองแต่ยังไม่หมดนะครับผมยังไม่หมดจริงๆประโยชน์เนี่ยมันมีอีก108,000อย่างนะครับแต่วันนี้เราก็เน้นกันมาตัวเด็ดๆให้ฟังนะที่ให้เห็นภาพกันอย่างง่ายๆแล้วก็เห็นภาพชัดเจนข้อที่5กันต่อเลยแล้วกันนะครับข้อที่5ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศแน่นอนแหละถ้าเกิดสงครามมาเนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกมันแย่อยู่แล้วถูกไหมมันแย่กันทั้งโลกเลยมันเหมือนโดมิโนล้มอ่ะทุกประเทศแย่กันหมดนะครับซึ่งตรงนี้อเมริกาต้องรับมันไว้ให้ได้คือทุกอันแย่หมดแต่อเมริกาเองถามว่าแย่ไปด้วยไหมก็แย่ไปด้วยแต่อเมริกาเนี่ยก็หาทางกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเองมาได้หนึ่งในธุรกิจสำคัญของอเมริกาเลยคือธุรกิจส่งออกอาวุธนะครับค้าขายอาวุธผลิตอาวุธนั่นเองตรงนี้เองเนี่ยด้วยความที่อเมริกาอาจจะบอกว่าเฮ้ยให้ฟรีไม่ใช่หรอให้ฟรีก็จริงนะครับแต่เงินตรงนั้นเนี่ยคืองบกลางของรัฐบาลถูกไหมงบกลาโหมเนี่ยแล้วมันเอางบไปที่ไหนอ่ะไม่ได้ให้ยูเครนเป็นตังค์นี่ให้ยูเครนเป็นของเพราะฉะนั้นบริษัทผลิตอาวุธเหล่านั้นก็คือบริษัทของอเมริกานะครับก็เป็นเหมือนการเอาเงินเนี่ยอัดฉีดเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันเอาเงิน300ล้านมาเอาไปซื้ออาวุธเอาไปซื้อรถถังไอ้เงิน300ล้านตรงนั้นไปที่โรงงานรถถังผลิตรถถังขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จ่ายเป็นเงินเดือนไปเงินเดือนเสร็จปุ๊บคนก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับผมก็เป็นการอัดฉีดเงินเข้ากับระบบเศรษฐกิจตัวเองด้วยซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นปริมาณเยอะมากถ้าเทียบกับระบบเศรษฐกิจทั้งหมดนะครับผมแต่มันก็เป็นผลพลอยได้ทำให้อุตสาหกรรมอาวุธเนี่ยกำไรกันยกใหญ่เลยนะครับเรียกได้ว่าผลิตกันทั้งวันทั้งคืนน่ะไม่ทันน่ะคือแบบอยากผลิตกว่านี้นะคงต้องสร้างโรงงานเพิ่มแล้วผลิตไม่ทันจริงๆโว้ยโดยเฉพาะพวกกระสุนเนี่ยผลิตกันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะผลิตกันจนโรงงานแทบจะพังอยู่แล้วอ่ะผลิตกันตลอดจริงๆครับความต้องการอาวุธเนี่ยพุ่งสูงสุดๆเลยนะครับผมทำให้อุตสาหกรรมอาวุธเนี่ยเติบโตราวกับทุ่งดอกไม้นะครับอเมริกาก็เอาเงินตรงนี้แหละกลับมาอยู่ในประเทศเพราะว่าอเมริกาก็เป็นประเทศผลิตอาวุธอยู่แล้วเขาไม่ได้เอาตังค์ไปซื้ออาวุธประเทศอื่นนี่ก็อาวุธประเทศตัวเองนั่นแหละแล้วก็นอกจากนั้นมีอะไรอีกนะครับข้อที่6เนี่ยอาจจะเป็นอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นละกันนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันต้องเล็งกันเอาไว้ก่อนละข้อนี้เองก็สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นคือเมื่อหลังสงครามจบนั่นเองหลังสงครามจบเนี่ยนะครับแน่นอนล่ะยูเครนเองเนี่ยสู้มาอย่างเหน็ดเหนื่อยมากๆและการรบแทบจะทั้งหมดเลยเกิดขึ้นในแผ่นดินยูเครนทั้งนั้นเอาเนี่ยสมมุติว่าสงครามไม่ได้ลุกลามต่อไปแล้วสงครามจบโดยที่ยังไงไม่รู้แหละยูเครนยังมีเอกราชอยู่นะครับจะรัสเซียชนะได้ดินแดนไป4แคว้นหรือว่าจะรัสเซียไม่ได้สักดินแดนเลยยูเครนได้ดินแดนคืนมาหมดเลยรวมไปถึงได้ไครเมียคืนมาด้วยไม่ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยขอให้ยังมีประเทศยูเครนอยู่รัสเซียจะได้หรือไม่ได้อันนี้ไม่สนละอเมริกาไม่ได้มองตรงนั้นอเมริกามองที่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยสงครามมาได้ทำลายประเทศยูเครนไปมากมาย สิ่งต่อมาที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับถ้าสงครามจบเนี่ยแล้วยูเครนยังคงอยู่การทนุบำรุงต่างๆยังไงนะครับที่จะต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาการที่จะฟื้นฟูเมืองใหม่ขึ้นมาการฟื้นฟูเมืองใหม่ตรงนี้คิดว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์หลักล่ะครับก็คงเดาไม่ยากนะครับผมแน่นอนแหละคงมีงบจากองค์กรนู้นองค์กรนี้ประเทศนู้นประเทศนี้มาแต่สปอนเซอร์หลักเนี่ยก็คงจะเป็นอเมริกานะครับและใครจะเป็นคนวางรากฐานของประเทศยูเครนที่จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็อเมริกานั่นแหละครับ นักลงทุนบริษัทต่างๆความเป็น capitalism ของอเมริกาบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนใครกันล่ะก็อเมริกานะครับลงทุนเสร็จแล้วยังไงอะแน่นอนล่ะชาวยูเครนได้การสร้างเมืองกลับมาได้ความเจริญกลับมานะครับแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมเมื่อมันมีนายทุนเป็นอเมริกาเนี่ยก็คงไม่ต้องคิดหรอกว่าสุดท้ายแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยมันจะกลับไปที่ใครนะครับก็เดาไม่ยากเลยนะครับผมก็คงต้องเป็นอเมริกานั่นแหละเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมนี่ก็คงจะเป็นประโยชน์ของอเมริกาในการที่จะมาลงทุนในสงครามครั้งนี้ 2.6 ล้านล้านนะตอนนี้เป็นราคาที่ชิลๆเลยสำหรับอเมริกาที่เป็นประเทศที่โคตรมหาร่ำรวยอยู่แล้วนะครับผมพิมพ์ตังเองก็พิมพ์ได้จะไปกลัวอะไรนะครับไอ้เงินแค่นี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเยอะสำหรับอเมริกาเนี่ยโคตรของโคตรคุ้มนะครับและสิ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องทหารของตัวเองด้วยเนาะอเมริกาก็เป็นประเทศที่ concern มากๆเรื่องการส่งทหารไปนะตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ขอบอกด้วยว่ามันก็เป็นบทวิเคราะห์นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยและเดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงในมุมของรัสเซียกับอเมริกาบ้างดีกว่าเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยผมคิดว่าเขาก็มีมุมในการที่จะชนะสงครามนี้แตกต่างออกจากอเมริกาออกไปนะครับผมอเมริกาเองมีมุมหนึ่งรัสเซียก็มีอีกมุมหนึ่งซึ่งมันเป็นมุมที่แตกต่างกันบางทีสงครามเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องจบโดยการมีใครชนะก็ได้เพราะเราก็เห็นสงครามหลายๆที่บนโลกใบนี้เนี่ยสุดท้ายก็อยู่ด้วยการสงบศึกถูกไหมนะครับสู้กันไม่จบสักทีนะครับผมอ่ะตัวอย่างง่ายๆก็คงจะเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้สุดท้ายอ่ะยังไงเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเขตแดนป้องกันวางกับระเบิดกันเต็มไปหมดอยู่เลยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับเรื่องราวทางฝั่งของอเมริกาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาเปรียบเทียบมุมมองของฝั่งรัสเซียกับอเมริกาด้วยดีกว่านะครับว่าเอ้ยแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาดูจะมองมุมยังไงกันแล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีข้อมูลอะไรอยากจะเสริมอ่ะก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการมาช่วยสร้างเสริมเติมความรู้กันนะครับเพราะว่าไม่มีใครหรอกที่รู้ไปทุกเรื่องนะครับผมทุกคนเนี่ยก็ผิดพลาดได้แต่เราเนี่ยจะฉลาดขึ้นเมื่อเราทำตัวไม่เป็นน้ำเต็มแก้วแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะเราจะได้ยิ่งฉลาดกันขึ้นไปนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Battle of Humankind คลิปนี้เองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะมายุยงส่งเสริมสร้างความเกลียดชังแต่อย่างใดแต่เป็นมุมมองหนึ่งของโลกที่เราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับคือในโลกนี้มันก็มีหลายมุมมองนะโลกความจริงอ่ะมันไม่ได้มีแต่ความสวยหรูมันก็มีความโหดร้ายมีผลประโยชน์มีอะไร สอดแทรกกันอยู่ตลอดนั่นแหละนะครับก็หวังว่ามันจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์รวมไปถึงอาจจะเป็นความบันเทิงด้านความรู้ให้กับทุกคนด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วสงครามเนี่ยคือความโหดร้ายนะครับผมไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามทุกผู้เสียชีวิตทุกวิญญาณที่ได้สละไปในสงครามเนี่ยเราก็ขอไว้อาลัยให้ทุกคนด้วยนะวันนี้ยังไงลาละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ